เวลาดึงเนี่ยมันดังกึกๆอันนี้ให้เห็นเป็นหลักฐานก่อนนะ อาจจะเป็นที่ อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนนะถ่ายเป็นหลักฐานนะครับ อะไร อะไรครับเนี่ย กล่องใหญ่นะแล้วก็กล่องใหญ่แล้วมันโคลกเคลกเพราะว่าเนื้อที่เหลือมันเหลืออยู่นะอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเวลาใส่กล่องมันไม่กระชับ งานเข้าเลย มันโยนแน่ๆเลยเนี่ยอย่างที่บอกกล่องมันกว้าง กล่องมันเนื้อที่กว้างเครื่องมันแค่นี้เองอะ เป็นไปได้อย่างสูง Honda ตัวนี้ประสบอุบัติเหตุหล่นนะครับ